พฤศจิกายน ของดีประเทศไทย เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และขั้นตอนการผลิตเงินตราในประเทศไทย
เราก็มีแนวคิดว่า เหรียญนี่ก็มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีพิพิธภัณฑ์เฉพาะทาง ที่ เล่าเรื่องเหรียญ
ในพิพิธภัณฑ์เหรียญ สำรวจแหล่งอารยธรรมในอาณาจักรโบราณ บอกเล่าเรื่องราวผ่านศิลปะแบบทวารวดี
ราว พ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อย ละโว้หรือลพบุรี ขยายอำนาจลงไปสถาปนาอโยธยาศรีรามเทพนคร ในบริเวณสามแม่น้ำ
ในลพบุรี สัมผัสการดำรงชีวิตแบบชาวจีนยูนนานที่เดินทางมาตั้งรกราก พร้อมกับเสน่ห์ของวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์
หมู่บ้านสันติชน เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนนาน ที่อพยพย้ายถิ่นมาจากประเทศจีน
ในวิถียูนนานเมืองปาย ลัดเลาะในชุมชนทำกลองหลากหลายชนิด ที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งจำหน่ายกลองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่หมู่บ้านทำกลองนี่มาซื้อเครื่องดนตรีไทยนะ กิจกรรมอะไรก็ต้องมามาพวกลิเกละครอะไรต้องมานี่ทั้งนั้นเนี่ย
ในหมู่บ้านทำกลองเอกราช ตลอดเดือนพฤศจิกายน ทางช่องของดีประเทศไทย Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า